ผ้าใบสลับสีนะครับ น้ำตาลเหลืองแล้วก็เขียวขาวนะครับนี่กำลังขั้นตอนประกอบนะครับ เหล็กใช้เหล็กกาวไนนะครับ ใช้เหล็กกาวไนนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นเหล็กชุบนะครับ ชุบกาวไนนะครับมันจะเป็นเหล็กเหลี่ยมนะครับ แต่เหล็กล่างเนี่ยไม่เป็นสนิมนะครับดูจากสังเกตว่าปลายเกลียวนะครับ ตัวนี้สีเหลืองเนี่ยความยาวห้าเมตรนะครับห้าคูณสองนะครับ ราคาก็ สี่พัน บาทนะครับ ส่วนสีเขียวขาวนี่สี่เมตรคูณเมตรครึ่งนะครับราคาก็ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ สีเขียวนี่จะจะสั้นกว่าแล้วก็ กว้างก็น้อยกว่าครับ ตัวนี้จะยาวกว่าแล้วก็กว้างกว่าครับตัวนี้สิบตารางเมตรครับห้าคูณสอง สีเขียวขาวนี่หกตารางเมตรครับสี่คูณเมตรครึ่งครับหกตารางเมตรก็ สองพันสี่ร้อย ตัวนี้ก็ สี่พัน บาทครับ